สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ท่านสวัสดีคุณพ่อท่านนะครับ ผมเจเจนะครับผมอ่ะ มื้อนี้จะมา ใส่เข้ามาแนะนำมือใหม่นะครับ อาจารย์มื้อนี้จะมาแนะนำมือใหม่นะครับ ผมสำหรับมือเก่าที่เซียนแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับผมก็เบิ่งให้กำลังใจกันไปได้นะครับผมอ่ะมื้อนี้จะแนะนำมือใหม่นะครับผมบางคนนี่ ขึ้นคันฟาดบ่เป็นนะครับ อาจารย์ขึ้นคันฟาดปุ๊บเนี่ย มันสิเกาะอย่างนี้บางคนเอามาบางคนฝ่าวเนาะคือคันฟาดเอาเป็นเอ้าเอ้าโอ้เฮ็ดจังไดเนาะจังซี่นะครับผมขึ้นบ่เป็น สมมุติมันอันอยู่เทิงกองใหม่เนาะเฮาก็ไอ้ยืนในไม้สาวเนาะเฮาก็นี่ครับยามขึ้นเฮาต้องดึงตะข่ายออกมาจังซี่นะครับผมอาจารย์ วิธีการขึ้นคือดึงตะข่ายออกมาจังซี่ ปึ๊บมา ก็เอาใส่นะครับผม นี่ แล้วก็คมค้อนลงอันมันจะมีสลักอยู่หม่องนี้นะครับผม บ่ฮู้ว่าจะเห็นบ่นี่สลัก นะครับผมเฮากับคมค้อนลงปุ๊บนี่ แค่นั้นเองแล้วก็ตัดตะข่ายนะครับผม แค่นั้นนะครับ และก็วิธีการถือนะครับ วิธีการถือการพายแนะนำว่าให้ถือหม่องนี้ คันผู้พายก็เอาเสือกมันจะมีเสือกมัดอยู่นี่นะครับ เอาเสือกมัดใส่นี่แล้วก็มัดใส่นี่นะครับผม อย่าไปถือแบบนี้แกล้งนะครับ อาจารย์ ห้ามไปถือแบบนี้นะครับ ผมถือแบบนี้บ่โอเคนะครับ อาจารย์บ่ดีนะครับ ผมแนะนำว่าให้ถือหม่องนี้แล้วก็อันนี้นะครับผม สำหรับมือใหม่ที่ยังบ่รู้นะครับที่อาจจะบ่จักว่าจุดใดเป็นจุดใดเนี่ยโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมอาจารย์คนที่เอาไปแล้วเรียนบ่เป็นนะครับ ผมให้โทรมาสอบถามเลยเด้อครับ จะรีวิวนะครับ ผมบัดเอา อันนี้จะเป็นเพนียดคอนบนธรรมดานะครับ ผมอาจารย์จะเป็นเพนียดคอนบนธรรมดานะครับ ผม คันฟาดยาวอยู่ประมาณ47 48นี่นะครับผมอาจารย์ ส่วนอันความกว้างของกระโจมประมาณ29 30 สูง 22 ภาพรวมสูง 30 นะครับผม ประมาณนี้ลวดอันโค้ดสปริงจะเป็นเบอร์ 1.6 มิลนะครับอาจารย์ ส่วนคันฟาดนี่จะเป็น 2.5 มิลทุกอันจะมีกิ๊บล็อกเบิดนะครับผมแล้วก็เป็นประตูข้างทั้งเบิดประตูข้างจะเป็นข้างซ้ายนะครับผมแล้วก็มีกิ๊บล็อกทุกอันนะครับ งานเจเจจะเป็นแบบนั้นนะครับผม ล็อกปึ๊บเรียบร้อย เสร็จสิ้นนะครับผมใบนี้11ใบเอ้ยใบนี้10ใบแดงรวมส่งนะครับผมแบบโอนถ้าปลายทางก็จะได้เพิ่ม150 บาทนะครับผมโอเคเซตไปหนึ่งใบใบต่อไปกันเลยครับ ปึ๊บใบนี้จะเป็นเถนกวาดลานนะครับผมอาจารย์ ใบนี้จะเป็นเถนกวาดลานนะครับ อันนี้คือมันมี ค้อนกับนิ่มๆอันนี้คือมันมีล็อกค้อนนะครับ มันจะขึ้นคันฟาดง่าย บ่ต้องอัน จับตะข่ายเนี่ยนี่นะครับผม อันนี้ตะข่ายผมก็สานเพื่อไว้ให้มันย่านๆนะครับผม มันจะย่ามอันฟาดนกมันยังสิบ่ตีนกออกนะครับผม อันนี้อาจารย์เพิ่นสั่งนี่เป็นใบที่ 2 แล้วนะครับผม ช่วงนี้อาจารย์อันที่มือใหม่หรือว่าคนใหม่ที่ยังบ่กล้าลองก็ลองเปิดใจเบิ่งนะครับ อาจารย์ ช่วงนี้มีแต่อาจารย์ท่านเก่าเพิ่นกลับมานะครับ เอาไปให้ทีมงานแน่ เอาไปให้หมู่แน่นะครับผม เอาไปใส่เองแน่นะครับ นี่คือคันฟาดแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นเถนกวาดลานนะครับผม คันฟาดยาวอยู่ประมาณ 39.5 เซนนะครับผม เกือบ 40 นะครับผม ภาพรวมเนี่ยยาวอยู่ประมาณ 1 เมตร 9 เซนนะครับ อาจารย์ สำหรับใบนี้นะครับผม สินสอดอยู่ที่แบบนี้เลยนะครับผม 14 ใบแดงรวมเดินทางนะครับผมอาจารย์ เดี๋ยวจะรันให้เบิ่งเลยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ มือแทบแตก คันฟาดมันก็บ่ยาวคือจั่งคอนบนนะครับ คอนก็นิ่มๆครับอาจารย์ บ่แม่น มันจะมีสปริงคอนให้อยู่นำด้วยครับผม บ่แม่นคอนดิบๆนะครับผม นิ่มๆเลยนี่นะครับผม โอเค ประตูก็เป็นประตูข้างคือกันนะครับ ประตูข้างคือกันนะครับผมอาจารย์ นี่ ปึ๊บ ประตูข้างด้านซ้ายทุกใบนะครับผม มีกิ๊บล็อกให้นำนะครับผมอาจารย์ สัดส่วนของกระโจมก็กว้าง 30 สูง 23 นะครับผม ประมาณนี้นะครับอาจารย์ ประมาณนี้ครับผม ผู้ใดสนใจลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผมอาจารย์ ปึ๊บ นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากอาจารย์กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับผม สำหรับมือใหม่ที่เอาไปแล้วเล่นบ่เป็นโทรมาหาเจเจได้เลยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นเชือกผูกขานนกเขาใหญ่นะครับ มื้อนี้จะเข้าไปส่งให้เพิ่นคือตัวนี้นั่นแหละครับผมอาจารย์ อันที่รีวิวไปคลิปก่อนนะครับผม มื้อนี้จะเข้าไปส่งให้เพิ่น ผู้ใดสนใจลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้นะครับผม ชุดละ 120 บาทนะครับผม อันนี้คือชุดหนึ่งจะมีสายหน้านะครับผม สายหน้าแล้วก็ลูกหมุนนี่ครับ ลูกหมุน แล้วก็ตะกั่วลูกปัดนะครับผม อันนี้จะเซ็ตหนึ่งชุดนะครับผม หรือว่าผู้ใดจะแยกก็ได้ครับ แยกเอาแต่อันลูกหมุนก็ได้ หรือเอาแต่สายหน้าก็ได้ หรือเอาแต่ตะกั่วก็ได้นะครับผม พอมีส่งให้อยู่นะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจลองโทรมาพูดคุยครับ สอบถามได้เบิ่งนะครับผม หรือว่าอยากเอาตัวนี้เป็นสีขาว สีดำ สีแดง หรืออิหยังจั่งใดก็ลองโทรมาเบิ่งนะครับผม โอเคนะครับผม พอมีอยู่ครับ อันนี้ก็สีเทานะครับ บ่ค่อยโฟกัส โอเคครับ ขอบคุณครับ ผู้ใดสนใจลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยครับผม สวัสดีครับ